อรุณสวัสดิ์วันอาสาฬหบูชาครับ คุณตา แล้วก็คุณหลาน คุณตาเปียกกับหลานแก้ว จะพาไปทำบุญวันอาสาฬหบูชาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนากันนะครับ ไปที่วัดอุบลวนาราม อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับ วัดที่อยู่ใกล้บ้านที่สุด น้อมรำลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันที่พระองค์ ทรงแสดงปฐมเทศนาแสดงธรรมครั้งแรก ทำให้มีพระสาวกเกิดขึ้น มีพระสงฆ์ รูปแรก คือพระอัญญาโกณฑัญญะ แล้วก็ถือว่าเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ มีทั้งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ลูกแก้วทำบุญตักบาตร พร้อมด้วย ของหวานด้วยนะครับอาสาธุ หลวงพ่อวัดไร่ขิง องค์จำลองที่นี่ก็มีนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ พุทธศาสนิกชนนิยมไปกราบสักการะ ที่จังหวัดนครปฐม อ่ะร่วมทำบุญถวายผ้าอาบน้ำฝนด้วยนะครับตามกำลังศรัทธา อธิษฐานเลยครับลูกแก้ว ร่างกายแข็งแรง เรียนเก่งจำแม่นนะลูกนะ สาธุ โลกเรานี้ มีพระพุทธศาสนา พาให้ผู้คนพบแนวทางในการ สร้างสรรค์ความสงบสุข สาธุกับคุณตา ร่วมทำบุญถวายกัณฑ์เทศน์ถวายปาติโมกข์ครับ อดีตเจ้าวาด วัดอุบลวนารามหลวงพ่อชาญ หลวงพ่อปลดนะครับ ผ้าอาบน้ำฝน โอ้วันนี้อากาศดีฝนตกแต่เช้าเลยครับ ดุจดังเทพมนต์ อ่ะ มากันแต่เช้าโอ้มีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะ เทพยดาผู้ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา สาธุ อ่ะแบ่งบุญให้คุณแม่นกด้วยนะครับ